ทำไมนี่หายนึงวะ อันกูยอมรับ กูยอมรับ กันร้องเพลงหนมครกนี่ได้ทอง เก่งมากเลยจ้ะพี่ทอง เอ้า พี่ทองล็อกประตูไว้เลยจ๊ะ โอ้ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ใครมาเคาะตูอะ ไม่รู้ใครมาเคาะประตู พี่ทองไปดูสิ เออ มันผมไหน ผมครับ ผม ชื่ออะไรอะ ผมชื่อทองครับ โอ้ ทอง ทองไหนอะ ผมทองครับ ทองไหน ทองจากไหน มาแต่เมื่อไร ทองเมื่อใด ทำไมถึงทอง ไรถึงทองอะ ไม่โป้งปาง ผมทองครับ น้องชายพี่สร้อยสุนันทาครับ มาทำพรือไม่ทราบอะ ผมมีธุระกับฟ้าหญิงครับ ผมขออนุญาตเข้าไปได้หรือเปล่าครับ เดี๋ยว เดี๋ยว นี่เขตพระราชฐานไอ้บ่าว ไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นล่ะจ๊ะพี่ทอง พอดีผู้ชายคนนั้นชื่อทองครับ ชื่อทองเหรอครับ เสียงว่าเป็นน้องชายของสร้อยสุนันทา ต้องการอยากจะพบฟ้าหญิง มีธุระสำคัญครับ โอ้ น่าจะเป็นเรื่องเสด็จแม่นะจ๊ะพี่ทอง ไปบอกให้เขาเข้ามา รู้พรือครับ ไม่รู้ เรื่องอื่นมันไม่มีนอกจากเรื่องเสด็จแม่ ไปบอกดิครับพี่ทอง บอกเขาเข้ามา ได้ ได้ครับ ได้ เชิญ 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 ฟ้าหญิงอนุญาตแล้ว ได้ว่ะ อันเคย ไอ้ทอง ไอ้ทอง ตัวอันไอ้ดอนเนี่ยผม เชิญ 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 ได้รับราชานุญาตจากบิดา มีความจริงจะมาในครานี้ ผมน้องพี่สร้อยจะมาบอกข่าวดี ว่าสองเรานี้ร่วมบุญวาสนา นายทองเหรอ ครับ ผมนายทองครับ ที่บอกว่ามีเรื่องธุระสำคัญจะคุยกับฉันนี่เรื่องอะไรอะ เรื่องเสด็จแม่หรือเปล่าอะ ไม่ใช่เรื่องเสด็จแม่หรอกครับ ไม่ใช่ แต่ว่ามันเป็นเรื่องระหว่างหัวใจครับ เรื่องหัวใจ ครับ เรื่องหัวใจใครล่ะ เรื่องหัวใจของผมนะครับ <coughs> ฮะ แม่มันก็คู่อยู่ บอกมั่งแต่กูทำไม่ถูกละ มีธุระเรื่องหัวใจอะน้อง ครับ ขายพรือ อ๋อ ไม่ใช่เครื่องในหมูเลย มีเรื่องอะไร หัวใจของเธอมีปัญหาอะไรจ๊ะนายทอง หัวใจมีปัญหาอะไรบอกมาเลยบ่าว คืออย่างนี้ครับ หัวใจของผมมันสั่งมาครับ ที่ผมมาที่นี่ หัวใจสั่งมา ใช่ครับ ผมรู้ว่าฟ้าหญิงกำลังมีความทุกข์กังวลเกี่ยวกับเรื่องเสด็จแม่สะอาดมณี ก็เลยเดินทางมาในครั้งนี้ ได้รับราชานุญาตจากองค์ราชาเดินทางมาปลอบใจฟ้าหญิงครับ อ๋อ เดินทางมาปลอบใจฉันนี่แหละ ขอบใจมากนะ ฟ้าหญิงไม่ต้องเป็นกังวลนะ อย่างน้อยๆ คือ แหม จีบหญิงเปรตไรนั่น แหลงไอ้โป้งๆ ไปดิ มันต้องมีเค้าก่อน อย่างนี้ไปบอกพรือว่ามึงกับกูเอากันแล้ว มันต้องตั้งเค้าก่อน เออ กูประหม่าไปหน่อยเนี่ย พูดแก้ว เออ แหลงไปนะ แหลง บอกความใจไปเลย แต่แหลงให้สุภาพได้ คืออย่างนี้ครับฟ้าหญิง ผมนี่เดินทางมาในครั้งนี้เพื่อต้องการที่จะมาปลอบใจฟ้าหญิงเกี่ยวกับเรื่องขององค์ราชินีสะอาดมณีนะ จะปลอบใจฉัน ใช่ครับ อยากให้ฟ้าหญิงนี่มีความสุข อีกประการหนึ่ง หัวใจของผมมันเรียกร้องด้วยครับ มาในครั้งนี้ บอกกันตามตรงเลยนะครับว่าผมเนี่ยรักฟ้าหญิงมากครับ ฮะ ขอบใจมากนะที่มีความจงรักภักดีต่อฉัน ไม่ใช่จงรักภักดีในรูปแบบของสามัญชนหรือประชาชนรักต่อผู้นำของเขาหรอก แต่หัวใจมันเรียกร้อง คือผมบอกตรงๆ ครับว่าอยากจะ <coughs> โอ้ย ใช่แล้วตรงนะ ไอ้เรื่องจริงแหละตรง ใช่แล้วแหละตรง เฮ้ย เจ้าเลย เฮ้ย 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 มันดังโอเคแล้ว ใช่แล้วตรง เจ็ดแปด เจ็บพุง เจ็บพุงแทง ไอ้ตรงเจ็บพุงแทง เย็ดแม่ 3 วินาที 50 หนยก เปียกเพื่อกลับไป กลับไป กล้าได้เลย ไอ้ตัวนั้นมาเอามาคบ กูไม่เชื่อแล้ว ดูจากหน้ากราดไอ้ตัวหลังดู แหม พอเปิดแหลงหน้ากราดเนี่ยมัน กูก็ทันที มึงบอกได้แกว่ากูมันเสียงเก่งนะ เย็ดแม่กันดอนแล้วแหลงเอง ควักไปเปื่อนไปบอก ช่วยกูได้ดอนมั่งเลย มีเรื่องจำเป็นแก่หัวใจ ตรงๆนะครับ ผมรักฟ้าหญิงมาก แต่ไม่ได้รักในรูปแบบของทาสรักเจ้านาย ผมรักในรูปแบบของคนรักบ่าวสาวทั่วไปนี่ครับ อ๋อ แหม รักแบบบ่าวสาวซะด้วยนะ แหม ฉันก็มีความเข้าใจในจุดตรงนี้นะ ว่าคุณนี่รักฉันแบบคนรัก จะดูหน้าตาของเธอนี่ น้องพี่สร้อยสุนันทาด้วย แหม หน้าตาก็ จิตใจอะไรต่างๆ ฉันไม่นึกเลยนะว่า เป็นคนแท้ๆ คนครับ จ้า ฉันไม่นึกเลยว่าใจเหมือนสัตว์ กากถุย เจ้าเอ้ย ฉันคิดว่ามีข่าวดีจากเสด็จแม่ ที่แท้ที่ไหนได้ แกเป็นใคร ฉันเป็นใคร อย่าหมายดอกฟ้าให้เกินศักดิ์ของตัวเองไปเลย พี่ทองจัดการด้วย ฟ้าหญิง <coughs> ใช่ปะ ใช่ หลีกทางให้ฉัน ฉันจะไปคุยกับฟ้าหญิง ไม่ได้ ไม่ได้ ฉันจะไป ไม่ได้ ไอ้ทอง มึงไม่รู้จักกูเหรอ ไม่รู้จักพรือ มึงไอ้ทอง น้องอีน้อยสร้อยสุนันทา เมื่อเราอยู่บ้านเดียวกันมาก่อน สร้อยสุนันทาได้โชคดี ได้เป็นนักสนมเอก แต่ก่อนที่เรามาอยู่แค่นี้ เราอยู่แห่งเดียว หมู่บ้านเดียว อีสร้อยสุนันทาโชคดีว่ามันได้มาเป็นนักสนมเอก แต่กูก็ชนิดที่ว่าตามล้างผลาญหมดรัวเหมือนกัน กูได้รับพระกรุณาเข้ามาเป็นทหารองครักษ์ ดูแลรับใช้ฟ้าหญิง ทีนี้มึง เรามาจากบ้านเดียว อย่าแต่รบอย่าแต่ราเล่นกันกว่า กูจะไปหาฟ้า บ้านะ ชิดไป แกว่าเหล้าเบนตี้ ฮะ เหล้าเบนตี้ ทำไมได้เหล้า กินให้ขึ้นนี่ กินให้ขึ้น กินให้ขึ้น วันนี้มึงว่าไม่ได้กับกูจะ มันไม่มี ไม่ได้อะ ร้อย ตอนเลย ตอนแกตาย ไอ้โตไปหาเหล้าไอ้ทองเบนตี้ ฮะ ไปหาเหล้าไอ้ทองเบนตี้ เหล้า อันนี้เหล้า เหล้าแดงอาจารย์ เหล้า โอ้ เนี่ยทอง ได้แล้ว เดี๋ยว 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 ไว้ให้กูดองยามั่ง เหล้าไรแบบที่เอามา เหล้าเถื่อน ฮะ เหล้าเถื่อน เหล้าเถื่อน คือ พวกเราเห็นไหมใจมึกที่ คือดุมมากาย มึงมาแห่งเดียวกับพวกกูเห็นไหม น้องมาสงสารท่าแล้วกูต้องการความรัก เห็นไหม พวกเรารักกันทั้งเพ กูแหลงสักคำต้องรู้ฟัง เห็นไหมพูนแก้ว ไม่รู้เรื่องกัน ทีนี้โบ๋สูนี่มาโยกันพาเด็กมา เด็กกูยอมรับว่ามันเป็นเด็กจริง มันไม่รู้กาลเทศะ อาจเอื้อมมาจีบฟ้าหญิง แต่แล้วโบ๋สูคนแก่ๆ อย่าไปยืนหัวก้าวเปิ้น แต่ไม่ดังแรกอะ ฮะ ไม่ได้ตายกันมั่งเลย น้อยกูทุ่มมาแล้วไป ใช่แล้วตัวเมารักเลย ว่าอยากกิน อยากกิน อันนี้อันภูมิปัญญา อันภูมิปัญญา เหล้าไม่ได้ปะนุกผมได้ตังค์ แต่เหล้าเถื่อนยกลอน 350 ลูกแก้วเก้าอัน เมาตาย ว่าเหล้าแกไหนน่ากินที่สุด เหล้าเถื่อนนี่ แกน้อย โอ้ ต้องมาเดี๋ยวเราต้องคว้าลูก เหล้าแกน้อย เหล้าเคลีย เมากลั้นเลยเหล้าเคลีย ไม่รู้ชื่อบอกเลยว่าเคลีย ถ้าเมา ถ้ากินเม็ดร้อนนั้นเนี่ยกลัวเคลีย กูไม่เอาแล้ว อยากเหล้าเถื่อนนั้น เพื่อวันก่อนทำไมบ้านเราก็ขายเหล้า ทำไมกูกินนัดเวิร์ด บ้านเราก็ขายเหล้า เดี๋ยวเหล้าเถื่อนเปะ อันนี้โลมันใจกี่ตังค์ รอบวันเนี่ยที่กูได้เลิกเหล้า ทำไมไอ้พูนแก้ว ไปซื้อเหล้า ซื้อเหล้าเถื่อนมาใส่ขวดมาเรียบร้อย มันอยู่ในโหลตั้งอยู่แค่หน้าเคาน์เตอร์ พอเจ้าของร้านเข้าไปทอนตังค์ เย็ดแม่มอยู่ปลาลังกูลักหมึก ลักหมึกที่ไหน เอาในโหลเลย ไอ้ที่ในขวดเตือนกูเหน็บเอวไว้แล้ว แต่พอเขาเข้าไปทอนตังค์ ปรานี้กูลักหมึกในโหลเลย เย็ดแม่มเวรกรรมตามสนอง เพื่อเหล้าที่ซื้อได้ครบมาทั้งขวด เดินออกจากร้านมึงว่าไม่ทันพ้นสองโค้ง เพื่อเมาพลัดเปรตตรงนั้น กินเอากลั้น เหล้าลักนี่แต่จิบเปรตอยู่พรือล่ะ หลาบเร็วเลยกลัวเรื่องกินเหล้าแคบๆ นี่ ใช่ไหมตัว ไม่รู้ว่ารบกันที่วัน โอ้ยนะ ฟ้าหญิง เดี๋ยว ไอ้น้องเดี๋ยว ทำไมอะ หลีกทางให้กูเถอะแก้ว มันไม่ได้น้อง ต้องเข้าใจกัน ไอ้แก้วมึงอย่าอวดดีไปเลย มึงคนบ้านนอกคอกนา กูบ้านนอกคอกนาจริงน้อง กูยอมรับว่ามาแห่งเดียวกับโบ๋สู แต่คนเราให้รู้จักรับผิดชอบหน้าที่ตัวเองจ้ะน้อง ให้รู้จักรับผิดชอบหน้าที่ ต้องรู้กันว่าตัวเองเป็นใคร มาจากไหน อะไรพันพรือ เข้าใจไหม อันนี้คนเราเป็นคนเหมือนกันทั้งหมด แต่หน้าที่ที่ทำเราต้องรับผิดชอบ หน้าที่ที่ทำมันต้องรับผิดชอบ ต้องรับผิดชอบ คนเราถ้าไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่ตัวเอง เท่ากับละเมิด มีความผิด นี่ตอนนี้ตอนที่กูอยู่บ้านหนองกอกนาไม่มีตำแหน่งเลย แต่ตอนนี้กูเข้ามาอยู่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ ก็แต่งตั้งให้เป็นองครักษ์รับใช้ฟ้าหญิง นี่ทหารนะน้อง ไอ้ตัวไอ้แก้วมึงอย่าอวดเก่งไปเลย หลีกทางให้กูไปก่อนดิ มึงจะถือดียังไงไอ้แก้ว เรื่องนี้รู้ถึงพี่สร้อยสุนันทาแล้วมึงตายแน่ มึงขัดขวางความรักระหว่างกูกับฟ้าหญิง กูจะไปหาฟ้าหญิงเอง ก่อนว่าไป กลับก่อน ไอ้แก้วเราไปไหนแล้ว กลัวไร มาเข้ามา เอาไม่ครบ ไอ้ตัวนี้ไม่ใจไม่เอาเลยนะ กว่าน่าได้ตายกันมั่งเนาะ เดี๋ยวไอ้แก้ววันหัวเมาจริง อันไม่เชื่อมึงแหละ ดังมูกกูนี่ นี่แผลเป็นแต่ดังมูกนี่น้องนี่ เพื่อเราไม่อันต่อยมวยกันเลย เราไม่อยู่ที่บ้านนอก ต่อยมวยกับไอ้แก้วมึงว่าไหว้ครูเรียบร้อยกู ไอ้แก้วมันไม่จำต่อยเป็น เพื่อเห็นต่อยอะ ก็ต่อยมวยไม่เป็นแล้วมาต่อยเพื่อ มันร้อนกาแจ้เขาจังหวะ ก็ขึ้นชกติดคู่กับกู ก็มันก็จังหวะที่กูรำไหว้ครูอยู่ มันก็นั่งอยู่ที่มุม พอกูไหว้ครูเสร็จเรียบร้อย กูก้าวว่าก้าวไปที่มุมแดง มุมของไอ้แก้วเนี่ย ไปบอกว่าเสร็จแล้ว ได้ถอดสายมงคล พอกูหล่อหน้าจะแบบชกเปรี้ยเลย เฮ้ย มวยไม่ได้ตีครั้งที่ชกแล้ว มันว่ามันไม่เชื่อ กูเข้าไปหา มันนึกว่ามันหาเรื่อง เย็ดแม่มชกกูเลย นะโตนะ มึงช่วยเคลียร์กันนะ พันพรือๆ ไม่ กูไม่รู้เรื่องก็ไหม อันนี้ไม่รู้นะ กูทำกันเอาเองกันตรงเนี้ย ไอ้แก้วมึงหลีกทางให้กู ไอ้แก้วมึงหลีกทาง ไปก่อนน้อง ไปก่อน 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 ขอร้อง ไปก่อน ไปก่อน คุณแก้ว เบื่อ ไปเลย มันว่าให้ไปก่อน เอาอย่าบอม เห็นไม่ช่วยน้อง ช่วยแต่กูถ้าไม่รอดนั่น ไป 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 ไอ้แก้วมึง ไอ้แก้วเอ้ย นั่นนะ ไม่ทำพรือโดยหน้าที่ล่ะ กูทหารล่ะ มึงหลีกทาง ไป ไป โอ้ย ไอ้แก้ว กูจะไปฟ้องพี่สาวกู ไอ้แก้วมึงตายแน่ โอ้ใจนี่ใจป่าเถื่อน ใจนี่ใจป่าเถื่อนจะนักหนา เหมือนไร้การศึกษามาจากไหน สาวน้อยทุกข์ระทมตรมหัวใจค้างไว้ในพารา ตั้งไว้ในป่า